นี่คือผู้ชำนาญการนะครับ ในการลกกาสามเขานะครับ สวัสดีครับมาพบกับช่อง DeawThunder อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำเมนูต้มปลานะครับต้มปลาตะเพียนนะครับ ที่กลางทุ่งนานะครับ แล้วก็จะมา สามเขานะครับวันนี้ครับพี่น้องมากินข้าวในกันนะครับเด้ออยู่ทุ่งนาครับบรรยากาศฝนลิ่นๆน้อยๆนึง เย็นสบายครับวันนี้ นี่นะครับ เมนูเที่ยงนี้นะครับ ต้มปลานะครับ กลางทุ่งนานะครับ ใส่ผักขะแยงอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ พร้อมเครื่องปรุงนะครับพริกแกง สีแสบบ่เนาะไม่เนาะครับรอชมกันนะครับ นี่คือปลาตะเพียนนะครับ สดๆจากบ่อเลยนะครับ ตก ขึ้นมานะครับ เลยไม่ได้ไปถ่ายครับมัวแต่ก่อไฟอยู่ นี่นะครับ ทุ่งนาของผมนะครับ ข้าวกำลังเขียวหรือหญ้าครับ มีเขาหรือมีหญ้าน้อยเนาะท่านผู้ชมครับ <laughs> หญ้าคือไรก็เขาแท้ นี่ครับ เมนูออเดิร์ฟหน่อยก่อนนะครับ ก็มีทอดไข่เจียว หมูปิ้งตำถั่วครับ สุดยอดครับ
มันไง
ไม้มันจะโดนปลาเหรอ
นี่นะครับผู้เชี่ยวชาญนะครับ ผู้มีประสบการณ์สูงเลยนะครับนี่ ในการโลกาสามเขาครับ ทีมงานครับสุดยอดครับ เดี๋ยวเราก็จะตัดใบข้าวนะครับ ใส่ปุ๋ย ก็ สามเขาไปเรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้น้ำกำลังจะเพิ่งมีนะครับ รอน้ำรอฝนอยู่ นี่นะครับต้นเขาครับ สามเขาครับ มันบ่เกิด นี่ครับ ภรรยาคนสวยนะครับตัวนี้ก็กำลังส่ามข้าวอยู่ครับ บรรยากาศเย็นๆสบายๆนะครับ วันนี้ฝนก็รินมา บรรยากาศดีมากครับไม่ร้อนนะครับวันนี้ เป็นไงในใจลงไงบ่
การเขียวลก
ยัง
ยกบ่ขึ้นแล้ว
หมดแห้งแล้วบ่ยัง